สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยฮานอยนะครับสำหรับในวันนี้แล้วกันนะฮะเมื่อวานนี้นี่หวยรัฐบาลก็เข้าไปนะครับเน้นๆบนเลย2772นะครับใครอยู่ในบ้านก็ได้เฮกันนะครับใครอยากเข้าบ้านเขียวก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะฮะเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับมาดูผลฮานอยนะครับลาวสตาร์เมื่อวานนี้กันก่อนนะครับออกไปนะฮะก็จะเป็นในที่ใน8 7นะฮะแล้วก็01 014นะก็เจาะเข้า14นะครับตรงเลยเนาะเมื่อวานนี้ก็เข้านะก็แสดงว่าเข้า2วันติดแล้วฮานอยพิเศษนะออกไปในที่ใน4 43นะครับแล้วก็30เสียดายนะครับไม่ได้จับไปให้43เลยนะครับมีในเด่น4อยู่นะครับเข้าแค่เลขเด่นเลขวิ่งฮานอยปกติ ออกไปในที่ใน8 2 4นะฮะแล้วก็42เนาะ นะออกแบบนี้อีกแล้วนะครับวันก่อนก็ออก1717นะทั้งบนทั้งล่างอันนี้ก็4224ไม่มานะจะเป็น52สักหน่อยก็ไม่ได้ นะครับส่วนในที่ใน VIP นะฮะออกไปที่ใน50131นะครับก็ไม่มานะฮะก็ไปออกข้างหน้าเนาะ50ส่วนในน้อยรวม89ไม่มีเลยนะเมื่อวานนี้8กับ9ไม่มานะครับเนาะอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปรุงไปแล้วกันนะแต่ช่วงนี้นี่เข้าน้อยเหลือเกินนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะเมื่อวานนี้หวยไทยเข้าแล้วเนาะ วันนี้ฮานอยดิแตก3นอยแน่นอนนะครับใครถูกกันบ้างใครได้กันบ้างก็ยินดีด้วยนะฮะสำหรับในหวยรัฐบาลนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับมาดูแนวทางแรกนะฮะก็จะเป็นในที่ในลาวสตาร์ ลาวสตาร์นะครับวันนี้นี่จะให้ไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน9นะฮะ ฟัน9วิ่ง9ลูก9ตัวเดียวตัวเดียวเลขเดียวแขนแขนนะฮะ ในตัวแรกนะครับก็จะเป็นในที่ ใน9อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะฮะสำหรับในนะครับลาวสตาร์ส่วนใน3ตัวนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในแนวทางแรกนะเข้ามา2วันติดๆแล้วนะวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่3ติดๆต่อเนื่องแล้วกัน ฮานอยพิเศษนะฮะวันนี้ให้ไปในที่ใน9นะฮะกับ0ในชุดแรกเนาะในเด่น9นะครับ หรือใครทุนน้อยนะฮะอาจจะซื้อติดไว้แค่ในเด่น9ก็ได้นะครับคนจะถูกไม่ต้องไปซื้อเยอะไม่ต้องจับหลายตัวนะครับส่วนในที่ใน0นะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะสำหรับในฮานอยพิเศษเด่น9แล้วก็ในที่เด่น0นะครับส่วนในที่ได้3ตัวนะครับ3ชุดเท่านั้นนะฮะก็ขอให้โชคดีกับในแนวทางแรกนะครับสำหรับในที่ในฮานอยพิเศษต่อไปเป็นฮานอยปกตินะครับเมื่อวานนี้4224นี่ก็ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับวันนี้นี่ก็จะให้ไปในที่ใน7กับ8แล้วกันนะครับ ในชุดในเด่น7นะครับ ส่วนในชุดในเด่น8นะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะสำหรับในฮานอยปกติในเด่น7นะฮะแล้วก็ในเด่น8นะก็ขอให้7มีนะฮะขอให้8มาแล้วกันนะส่วนในที่ใน3ตัวนะครับ ก็3ตัว3ชุดนะฮะติดไว้แล้วกันติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูก3ตัวนี้ก็เป็นได้นะครับแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน VIP นะฮะให้ไปในที่ใน6กับ9นะครับในเลขเด่น เด่น6เด่น9นะในชุดเด่น6นะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันฮะสำหรับในที่ใน VIP นะครับส่วนในที่เด่น9นะครับ สำหรับนะฮะในที่ใน VIP นะก็หวังว่าจะมี6นะครับ6จะมานะฮะ9จะมีด้วยกันนะถ้ามาก็ขอให้มีอยู่ในนี้แล้วกันนะครับส่วนที่ใน3ตัวนะครับ ขอให้เข้าทั้ง2ตัวนะครับแล้วก็3ตัวแล้วกันนะครับขอให้มานะครับทั้งบนทั้งล่างเด้งเด้งบนเด้งเด้งล่างนะครับส่วนในที่นะครับในนะครับต่อไปก็จะเป็นในที่ในนอยรวม เมื่อวานนี้ไม่มาสักหน่อยเลยนอยรวมเมื่อวานวันนี้นะให้ไปที่ใน6กับ9นะแต่3นอยโรเดอร์วันนี้นะครับ นอยรวม ในเด่น6นะครับ ส่วนในเด่น9เนาะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสลับในที่ในนอยรวมนะครับจับได้ทั้ง3นอยเลยนะส่วนในที่ใน3ตัวชุดเดียวเท่านั้นก็จะเป็นในที่ใน1 6 2นะก็อย่าลืมนำไปตัดด้วยอาจจะเป็น16หรือ12หรือ62นะก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับในแนวทางนะครับของในวันนี้แล้วกันนะครับเราสลับในฮานอยเนาะแล้วก็ ลาวสตาร์วันนี้วันที่18นะฮะ18มกราคมนะปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับยังไงใครที่อยากได้น้อยๆนะฮะงบน้อยๆเน้นๆนะฮะคัดเน้นๆก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะเข้าบ้านเขียวนะครับเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ